เสียงลมหายใจของทั้งสองเข้ากันจนแทบแยกไม่ออก สิงห์ค่อยๆ เอื้อมมือไปสัมผัสแก้มของนาทีอย่างแผ่วเบา นาที ผมไม่เคยคิดว่าคืนหนึ่งจะทำให้ผมรู้สึกได้มากขนาดนี้ น้ำเสียงของเขาสั่นเครือ เหมือนกำลังยอมรับอะไรบางอย่างในใจ นาทีเลิกยิ้ม นั่งลงข้างๆสบตาสิงห์ คุณทำให้ผมรู้ว่า ความสัมพันธ์ระหว่างเรามันซับซ้อนกว่าที่คิดมาก ไม่ใช่แค่เกม ไม่ใช่แค่ลวงตา แต่เป็นสิ่งที่ผมเองก็อยากเก็บไว้ให้เป็นจริง คำพูดนั้นไหลลื่นเหมือนน้ำ ผสมกับความเงียบที่อบอุ่นแต่แฝงไปด้วยความตึงเครียด สิงห์โน้มตัวเข้าไปใกล้ ริมฝีปากของทั้งคู่เคลื่อนไหวช้าๆ จูบที่แผ่วเบาเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความโหยหา ผมอยากให้คุณรู้ว่า ผมยอมทุกอย่างเพื่อคุณ ถึงแม้จะเจ็บปวด ผมก็จะไม่หนีไปไหน สิงห์กระซิบข้างใบหู นาทีค่อยๆ เลื่อนมือไปตามลำคอและไหล่ของสิงห์อย่างใจเย็น ราวกับกำลังอ่านภาษาของร่างกาย คุณรู้ไหม การครอบงำใครสักคนมันไม่ใช่เรื่องง่าย ผมต้องเล่นบทซ่อนเร้น เจ็บปวด และบางครั้งต้องทำร้าย แต่กับคุณมันต่างออกไป